สวัสดีครับทุกคน นี่ครับทุกคนทุเรียนนะครับ เจ้านายนะครับ ซื้อมาแจกพนักงานนะครับ ซื้อมาเลี้ยงพนักงานนะครับ เราก็ต้องมาแบ่งนะครับ ผมต้องมาแบ่งนะครับ แบ่งให้ทุกคนเท่าๆกันนะครับ นี่ครับ เราก็ต้องมาแบ่ง อันนี้เช็ดจานให้พี่หน่อย เช็ดเช็ดให้แห้งๆ เดี๋ยวต้องมาแบ่งนะครับ สิบเอ็ดคนนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องเพื่อความยุติธรรมนะครับ ผมต้องชั่งกิโลแบ่งนะครับ วันนี้หยุดไปคนหนึ่งนะครับ หยุดไปสองนะครับ แต่อีกคนมานะครับ สิบเอ็ดคนครับ ต้องแบ่งครับ เท่ากันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชั่งกิโลนะครับ ชั่งกิโลนะครับเพื่อความยุติธรรมเลยนะครับ นี่นะทุกคนต้องอย่างนี้กันเลยนะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้า นี่นะทุกคนได้แล้วเอามาแล้วมาเอาเลยคนละจานเร็ว มาเลยคนละจาน ใครไม่เอาบอกด้วยนะ เอาเลยครับเอาเลยครับเสร็จแล้วครับทุกคนเสร็จแล้วครับตอนนี้ให้ครับมาไปมาหยิบเลยคนละจานเลยเอาเลยครับ เรียกข้างนอกด้วยเรียกล้างจานเรียกอันน้ำด้วย ไปเลยครับได้แล้วคนละจานครับตอนนี้นี่ครับให้น้องๆกันนะครับคนละจานเจ้านายเลี้ยงนะไม่ใช่ผมเลี้ยงนะครับ ผมก็มีหน้าที่แบ่งให้เท่าๆกันครับเพื่อความยุติธรรมนะครับ เอาไปเลยเท่ากันพี่ช่างแล้ว <laughs> ช่างกิโลแล้วยังจะเขย่าอีกเหรอ <laughs> โอ้ขนาดช่างกิโลแล้วเนี่ยยังเขย่ายังดูมาเอาเร็ว ไปเร็วเร็วมาเอาเร็วมา ทุเรียนทุเรียน
เก็บทุเรียนแล้วอยากกิน
ได้แล้วนะทุกคนนี่ครับ น้องๆมาเอากันแล้วนะครับเนี่ยเหลือไม่อีกคนแล้วรีซอร์ให้รีซอร์ด้วย เท่ากันใช่ให้รีซอร์ด้วยรีซอร์ด้วยนะ เอาไปเลยครับเอาไปเลยแล้วก็ เออเออเอาให้เอาไปให้รีซอร์ด้วยอันไหนก็ได้เท่ากัน โอเคไปได้เลยไปได้เลย ก็จะเหลือใคร ไปได้แล้วใช่ไหมเหลือใครเนี่ย ผมอะเท่ากันเท่ากันหมดเลยเอาไหนก็ได้ ก็เหลือพี่พี่เอาอันนี้ก็ได้ไหม แล้วก็ใครคนนะ รีซอร์ได้ยังเอาเมื่อกี้ใครไปให้รีซอร์เอาไปรีซอร์ บอลหยุดไม่เป็นไรพอดีครบ โอเคได้แล้วพี่ได้แล้วไม่กินเหรอเอาจริงเหรอโอเค โอเคนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมรีซอร์ไม่เอาครับเสร็จผมที่ครับ <laughs> บ๊ายบายครับผม